เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า เรื่องราวเหรอเป็นเกมที่เราจะต้องมาเรียงเรื่องราวนะครับผมของนิทานนะครับ ว่าจะมีจุดจบแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยฮะ เปิดสมุดมาหนังสือเกี่ยวกับ การสร้างสรรค์เรื่องราว บทนำในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้มีมงกุฎอันหนึ่งซึ่งจะมอบให้แก่นักเล่าที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรทุกหน้ากระดาษนั้นว่างเปล่า มีเพียงชื่อเรื่อง คุณมีหน้าที่ที่จะต้องเติมเต็มหน้ากระดาษเหล่านี้ด้วยเรื่องราวที่แสนจับใจเติมเต็มหนังสือเล่มนี้ให้สมบูรณ์และพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งนักเล่าเรื่อง ได้เลยเรามันสายเล่าเรื่องอยู่ละ มาครับบทที่1ชีวิตและความตาย อาดัมเริ่มต้นอย่างเดียวดาย พบรัก และตายอย่างมีความสุขเนี่ยสร้างเรื่องราวจากชื่อเรื่องนี้นะครับ อ๋อคือเราต้อง ทำตาม นะฮะคือโจทย์มีมาให้แล้วเราก็ทำตามนะครับโอเคอดัม มา อาดัมกับอีฟ รักกันจากนั้น อาดัมก็ตุย จบ ว่ะโอ้โหเรื่องราว จบไวแท้ เรียบร้อยครับผมนี่คือเรื่องแรกต่อไป ใจสลาย นะฮะโจทย์บอกว่า อีฟตายอย่างใจสลาย หลังจากที่ เขาสองคน ได้เจอกัน และอดัมก็จากไป ทำให้อีฟนั้นเศร้ามาก และอยู่มาอีกไม่นาน อีฟ ก็ได้จากไปเช่นกัน จบ ก็เรื่องราว ค่อนข้างเศร้าเลยนะครับไปอีก ต่อไปนะครับผมหลังความตายนะครับ เห็นวิญญาณของคนรัก ยังไงนี่ เขาสองคนนั้นอีฟกับอดัม รักกัน อยู่มาวันหนึ่งอดัม มาจากไป จนทำให้อีฟนั้นเศร้ามาก และอยู่มาวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง อีฟนั้นเขากำลัง เฝ้าคิดถึงคนรักของเขา และสุดท้ายสิ่งที่ ไม่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นอดัมปรากฏต่อหน้าเธอ จบแล้ว ต่อไปนะ ปาฏิหาริย์ หัวใจสลายแต่ลงท้ายด้วยมีความสุข เขาสองคนนั้น รักกัน อีฟกับอดัมรักกัน อยู่มาวันหนึ่งอดัม ก็ตุย และอีฟนั้นเศร้าใจมากจนทำให้อีฟนั้น คิดหาวิธีที่จะชุบชีวิตอดัมขึ้นมา และปาฏิหาริย์ก็มีจริงอดัมเขาฟื้นขึ้นมา และเขาสองคนนั้นก็ได้ รักกันเหมือนเดิมโอ้โห นะฮะ เรียกว่าเรื่องพลิกไปพลิกมานะครับ จบบทแรก บทที่สองนะครับผม หัวใจแตกสลาย ฟื้นคืนลุยครับ หัวใจแตกสลายได้รับการเยียวยา เอ็ดการ์ ได้พบรักกับเรโนล่า อยู่มาวันหนึ่ง การแต่งงานได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เบอร์นาร์ด ได้ตกหลุมรัก เรโนล่า แต่เสียดายที่เนโนล่า นั้นมีเอ็ดการ์อยู่แล้วทำให้เบอร์นาร์ดนั้น ใจสลายเลย แต่เขานั้นยังไม่ยอมแพ้เวลาผ่านไปกาลเวลาเริ่มเยียวยาใจ เบอร์นาร์ดได้พบรักกับ อิโซเบล เรียบร้อยไม่มีใครเสีย ตอนที่สอง ท้อแท้แต่ไม่ทอดแห ถูกคู่สมรสตัวเองปฏิเสธ โอ้โหมีความจำเสื่อมด้วย อิโซเบลนั้นได้รักกับเอ็ดเวิร์ด เขาสองคนรักกัน แต่อยู่มาวันหนึ่ง อิโซเบลความจำเสื่อมขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเลโนล่า ก็มาหาอิโซเบล ทั้งสองคนนั้นได้ปลิ้งกันขึ้นมา โดยที่ อิโซเบลนั้นความจำเสื่อม เขาไม่รู้ว่าเอ็ดการ์นั้นเป็นสามีของเธอ จนทำให้ เอ็ดการ์มาหาเธอและ เธอ ก็บอกว่า ฉันไม่ใช่ของคุณนะ ทำให้เอ็ดการ์ ใจสลาย เลยนะนั่น ทุกคนปฏิเสธเอ็ดการ์ งานแต่งงาน อิโซเบลและเบอร์นาร์ด กำลังแต่งงานกัน และเบอร์นาร์ด ก็มาที่หอแห่งหนึ่งได้เจอกับเอ็ดการ์และพบว่าเขามีคนรักไปแล้ว ทำให้เอ็ดการ์นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และจากนั้นเขาได้เจอกับอิโซเบลอีกทีหนึ่ง และเขาก็ได้ใจแตกสลายเพราะว่าในใจของอิโซเบลนั้น มีเบอร์นาร์ดอยู่แล้ว จากนั้น ไม่นาน อิโซเบล ก็เป็นโรคร้ายเธอได้จากไปทำให้เบอร์นาร์ดนั้น อยู่เพียงคนเดียว และจากนั้นเบอร์นาร์ด ก็ได้พบกับ เลโนล่า สองคนได้รักกันอย่างมีความสุขและอยู่มาวันหนึ่งเอ็ดการ์ได้มาพบกับ เลโนล่าโดยคิดถึงอิโซเบลมาก เลโนล่าปฏิเสธรักไป เรื่องราวความเศร้าโคตรเศร้า ของเอ็ดการ์นั้นก็ต้องจบเพียงเท่านี้ ไปต่อครับ ตอนที่ 4 เศร้าโศก งานแต่งงาน งานหนึ่ง เบอร์นาร์ดและ อิโซเบลได้รักกัน และโดยเพราะโรคร้าย ทำให้ อิโซเบลนั้นจากไป ทำให้เบอร์นาร์ดเศร้ามากและเสียใจ ตัดฉากมาที่เอ็ดการ์ก็ได้พบรักเช่นกันเขานั้นได้พบรักกับเลเนล่าสองคนนั้นได้รักกันมากมายแล้วก็ โชคไม่ดี สามีของเลเนล่า ได้จากไปทำให้เธอนั้นเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก และเวลาผ่านไปเวลาเริ่มเยียวยาใจ เลเนล่านั้น ได้พบรักกับ เอ็ดการ์ สองคนนั้นได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขครับ บทที่ 3 ภูตผีปีศาจ ตอนที่ 1 เปิดเผยเอ็ดการ์ทำตัวเองประหลาดใจ ยังไง ฉันจำไม่ได้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน ฉันไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว ฉันสับสน ว่าตัวเองตายได้ยังไง พอฉันไปส่องกระจก ที่บ้าน ก็พบว่าตัวเองตายแล้ว โอ้เริ่มน่ากลัวเรื่องแบบว่า เรื่องผีเริ่มมา กลับมาพบกัน เอ็ดการ์และเลนาร่าได้พบรักกันเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จากนั้น เขา เอ็ดการ์ ก็ได้จากไป จากนั้นเลนาร่าได้ชุบชีวิตของเอ็ดการ์ขึ้นมา และจากนั้นเลนาร่าก็จากไป ทำให้เอ็ดการ์นั้นเสียใจอย่างมาก และเอ็ดการ์ก็ชุบชีวิตของเรนาร่าขึ้นมาใหม่ และทั้งสองคนนั้นก็ได้รักกันอย่างมีความสุขครับจบ ยังไม่จบมีโจทย์ขึ้นมาเพิ่ม ในชีวิตหลังความตายในชีวิตหลังความตาย เรนาร่าได้ชุบชีวิตของเอ็ดการ์ขึ้นมาปิ้งขึ้นมา และเขา และเรนาร่า ก็ได้จากไปอีกครั้งหนึ่ง คือ จนทำให้ เอ็ดการ์ อยู่คนเดียวไม่ได้เลยจากตามไป และเขาก็ได้พบรักกันในที่ โลกหลังความตาย โอ้เรื่องราว เริ่มเศร้าขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับตอนที่3ภัยพิบัติณงานแต่งงานหนึ่งเอ็ดการ์และเรนาร่าได้รักกัน และไม่นาน อยู่มาวันหนึ่ง เบอร์นาร์ดได้เจอกับเรนาร่าแต่เธอก็ปฏิเสธรักของ เบอร์นาร์ดไป และไม่นาน เอ็ดการ์ก็ได้จากไปทำให้เรนาร่านั้นโศกเศร้าใจเป็นอย่างมาก จากนั้น เรนาร่า ก็ได้พบกับ เบอร์นาร์ด หลังจากนั้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมีคนชุบชีวิตของเอ็ดการ์ขึ้นมา และเขาก็มาเจอกับ เรนาร่า แต่ที่ไหนได้ เธอเองนั้น มีคนใหม่ไปแล้ว โอ้ ใจสลาย รักกัน ถูกปฏิเสธ จากลา แล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็รักกันนะฮะเบอร์นาร์ด จากนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะฮะเอ็ดการ์ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ มาหาเรนาร่าอีกหนึ่งครั้งผลปรากฏว่าเรนาร่านั้นได้ สมรสกับเบอร์นาร์ดไปแล้วโอ้ชีวิต ตอนต่อไป แก่ชรา สุนัขแก่แสนเศร้าตายอย่างมีความสุข และอยู่มาวันหนึ่งเอ็ดการ์ก็จากไปทิ้งสุนัขไว้อยู่เพียงตัวเดียว และเวลาก็ผ่านไป และอยู่มาวันหนึ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเอ็ดการ์ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาได้เจอหมาของเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่หมาของเขาก็ได้แก่ชราลงมากแล้ว และสุดท้าย หมาเขา ก็ได้จากไป เรื่องราวนะฮะก็คือเอ็ดการ์นะครับกับหมาของเขา รักกันมากนะครับผมอยู่มาวันหนึ่งเอ็ดการ์ก็ได้จากไปหมาก็เลยเศร้านะครับกาลเวลาเริ่มผ่านไปนานนะครับ หมาก็เริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็มีปาฏิหาริย์นะครับผมชุบชีวิตของเอ็ดการ์ขึ้นมานะครับเขานั้นได้พบกับสุนัขของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และอยู่มาไม่นานนะครับผมหมาตัวนั้นก็ได้ จากไป นะครับผมก็ เศร้าอีกแล้วอ่ะมันไม่มีแบบจบ happy ending เลยอ่ะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอพักไว้ที่บทที่3ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม goodbye ครับ